สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเกิดขึ้นมาได้เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆรอบตัวแล้วก็หลายๆคนนะคะ สอบถามเข้ามาว่า บอนไซมะพร้าวคืออะไร นะ คือเหมือนกับยังไม่ไม่เข้าใจคำว่าบอนไซอะนะคะ วันนี้ดี้ก็เลยจะมาเคลียร์นะคะ ก็คือคำว่าบอนไซแยกก่อน บอนไซคือบอนไซ มะพร้าวคือมะพร้าว มันคือสองคำสองความหมายนะ คำว่าบอนไซหมายถึงการย่อส่วนของต้นไม้ยืนต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรล่ะ มะขาม มะขามเทศ มะม่วง เชอรี่ เอ่อ ต้นอะไรอีกดี ต้นไม้ที่ยืนต้นนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนะ จากต้นที่ใหญ่ๆ เราก็จะเอามาย่อส่วน ทีนี้ย่อส่วนยังไง ถ้าเรายังคงปลูกไว้ในสถานที่ที่ เอ่อ ที่เปิด ที่เปิดหมายถึงอะไร ที่เปิดหมายถึงว่าเราไม่ได้มีการจำกัดพื้นที่ การเจริญเติบโตของเขา นั่นคือที่เปิด แต่ถ้าที่ปิด คือพื้นที่ที่เรากำหนด การเจริญเติบโตของเขา นั่นคือการเอามาลงกระถาง ถ้าเราอยากให้ต้นใหญ่กว่าเดิม เราก็ย้ายจากกระถางทรงเล็กๆ ขยายกระถางให้มันใหญ่ขึ้น นะคะ คำว่าบอนไซก็เลยหมายความว่าการย่อส่วนจากต้นไม้ ต้นใหญ่ๆ ต้นไม้ยืนต้น เอามาปลูกลงในกระถาง เขาจะเรียกบอนไซนะคะ ส่วนมะพร้าวคืออะไร มะพร้าวก็คือมะพร้าวทั่วๆไปเนี่ยแหละค่ะ มะพร้าวแกง มะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวกะทิ ก็คือมะพร้าวปกติทั่วไป เพียงแต่ว่า เราย่อส่วนของเขา ให้เขามาปลูกลงในกระถาง และเราก็พยายามปลูก สร้างลำต้น สร้างใบจริง ใบจริงคืออะไร ใบจริงคือใบที่เอ่อ ถ้าเพื่อนๆรู้จักมะพร้าว มะพร้าวก็จะมีใบที่มันแตกออกมาใช่ไหมคะ อืม อย่างนั้นเขาเรียกใบจริง และถ้าจะสมบูรณ์ที่สุดก็คือจะต้องปลูก ให้ออกลูกค่ะ ถ้าคุณปลูกบอนไซมะพร้าวและออกดอกออกลูก นั่นคือคุณสมสมบูรณ์ เพอร์เฟกต์ที่สุดแล้ว คุณสามารถ เอ่อ บรรลุเป้าหมายแล้วว่า การปลูกบอนไซมะพร้าว ลงบนกระถาง มันออกลูกได้เว้ย เออ แต่ณตอนนี้จากที่เอ่อศึกษาข้อมูลนะคะ ตอนนี้ยังยังไม่เคยมีใครปลูกบอนไซมะพร้าวและออกผลผลิตได้จริงนะ แต่ในอนาคตไม่แน่ เพราะตอนนี้ทุกคนก็ ก็พยายามศึกษาหาความรู้ กันอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดูอินเทอร์เน็ต ดู YouTube ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศในประเทศนะคะ ก็โอเค วันนี้ดีแค่อยากจะมาเคลียร์นะคะว่าบอนไซมะพร้าวคืออะไร เนาะหลังจากคลิปนี้ไปหลายๆคนก็อาจจะ get แหละว่า อาจจะ get อาจจะเข้าใจว่าเออบอนไซมันคือการย่อส่วนของต้นไม้ต้นใหญ่ๆมาปลูกในพื้นที่จำกัดนั่นก็คือกระถาง นะคะ ต้นไม้อะไรที่เราที่ต้องการย่อส่วนจะเรียกบอนไซหมดนะคะ บอนไซเชอรี่บอนไซเอ่ออะไรอะ ทุกอย่างอะเออนั่นแหละโอเคสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะก็วันนี้วันหยุดขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันหยุดนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ